สวนผลไม้ติดคลอง สองไร่สามงานห้าสิบเก้าตารางวา ที่ดินโฉนดที่เป็นเนินสวย ติดคลองน้ำโอบล้อม ของตำบลฉมัน อำเภอมะขามจันทบุรีครับ
สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้พาทุกคนมาเที่ยวชมสวนผลไม้ผสม ติดคลองน้ำธรรมชาตินะครับหนึ่งแปลง ท่ามกลางธรรมชาติที่สงบร่มเย็นจากไอน้ำนะครับ เป็นที่ดินสองไร่สามงานห้าสิบเก้าตารางวา ของตำบลฉมันนะฮะอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีครับ น้ำไหลเย็นนะฮะไอน้ำขึ้นมากระทบร่างกายของเรานะฮะรู้สึกสดชื่นนะฮะได้ยินเสียงนกร้องนะครับ ภายในมีทุเรียนหมอนทองนะครับสี่สิบต้นนะครับ มีมังคุดเนี่ยสามสิบต้นนะฮะเงาะโรงเรียนห้าต้นนะครับ ผลไม้ในสวนนั้นนะครับ ให้ผลผลิตหมดแล้วนะครับ เป็นที่ดินที่เป็นโฉนดนะฮะที่เป็นเนินสวยเป็นเนินหลังเต่านะ คลองน้ำอบล้อมครับ เหมาะสำหรับปลูกบ้านสวนหลังเกษียณหลังเล็กๆ การเดินทางเข้าออกสะดวกสบายครับ เพราะว่าห่างจากเทศบาลฉมันเนี่ยประมาณสัก สองถึงสาม กิโลเมตรครับ ห่างจากตัวเมืองจันทบุรีเนี่ยนะครับ ก็อยู่ประมาณสัก ยี่สิบกว่ากิโลเมตรครับ กรุงเทพมหานครก็ประมาณสัก สองร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตรครับ ที่ดินของเราเป็นโฉนดครุฑแดงโฉนดนสสี่จนะครับ ซึ่งวันนี้เราขายกันยกแปลงเนี่ยนะครับ ก็ สองล้านห้าแสนบาทนะครับ สองล้านห้าแสนบาทนั้นนะครับ ราคานั้นยังสามารถพูดคุยต่อรองได้นะฮะ ถ้าทุกคนสนใจนะครับ อยากชมสวนผลไม้อยากชมที่ดินนะครับ โทรหาเราครับ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สี่ หก สาม เก้า เจ็ด เก้า เล่นที่ดิน Channel